สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มาพบกับอู๋นำชัยเด้อครับผม คลิปนี้ครับอู๋นำชัยกะสิพา FC ทางช่องทุกท่านเนาะครับ มาตามแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อไพบูลย์นำกันเนาะครับ หลังจากติดตามแนวทางตัวเลขแอดแสงเดือน แล้วก็แนวทางตัวเลขสองเซียนสองสำนักเนาะครับ แอดใต้ฟ้ากับแม่ศรีบางพลีครับ ผมก็ได้ลงไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ต่อกันคลิป 3 ครับ เป็นเลขความฝันครับผม นี่แหละครับ พิจารณาเบิ่งนำกันเด้อครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณพ่อไพบูลย์ครับ ที่นำแนวทางข้อมูลตัวเลข มาแบ่งปันให้ FC ทางช่องทุกท่านครับ ผมก็สิปรับปรุงแก้ไขขึ้นเรื่อยๆครับผม นี่แหละครับ พ่อไพบูลย์เนาะครับ บรรยากาศก็มาอัดอยู่ในเฮียนแหล้วครับท่านผู้ชม หลังจากไปนาได้เนาะครับ มื้อนี้แดดแฮงครับผม เลยเข้ามาอัดในเฮียนครับ ออกไปทางนอกนี่บ่มีห้องแอร์คือจั่งเขาเจ้าเนาะครับท่านผู้ชม โทรศัพท์รุ่นใหม่นี่ฮ้อนขนาดครับ ทำให้ตัดคลิปช้าแหน่ครับผม ต้องรีบอัดรีบลงครับ เอาตามกันต่อเนาะครับ แนวทางตัวเลขความฝันครับ พ่อไพบูลย์เพิ่นกะว่างพอดีเด้อครับท่านผู้ชม เพิ่นกะฝันบ่ค่อยหลายปานใด เพิ่นบอกยังบ่ชัดเจนปานใด แต่ก็มีคร่าวๆให้ FC ทางช่องพอให้คิดฮอดอยู่ครับ เดี๋ยวตามต่อเลขลาวนำเพิ่นครับ เพราะว่าเลขลาวเข้า 20 ครับท่านผู้ชม สำหรับพ่อไพบูลย์ครับ นี่แหละครับ เอา อู๋นำชัยจะโทรหาเพิ่นด่วนๆได้เลยครับผม พ่อไพบูลย์ครับ พ่อครับ อู๋นำชัย สวัสดีครับพ่อ
ครับผม สวัสดีครับ อู๋นำชัยครับ
กินข้าวเที่ยงแล้วบ่พ่อ
ครับ กำลังเฮ็ดกับข้าวอยู่ครับ
โอ้ ได้หยังกินแล้วครับพ่อ
ไอ้หลายอย่างอยู่ มันอยู่ทางนี้กินปลา กินกุ้ง กินปิ้วหั่นละ
โอ้ เสร็จแล้วบ่พ่อ นาสามเขา หรือแล้วบ่เป็นดอกพ่อ
แล้วบ่เป็นหรอกครับ มันมีหลายท่งเนาะ
แม่นอยู่พ่อ
ท่งนี่ก็เหลือท่งนั่น
ฉีดยาฆ่าหญ้าอยู่บ่พ่อ
ห้าหกท่งนี่แหละครับ
พ่อได้ฉีดยาฆ่าหญ้าอยู่บ่ครับ
ฉีดอยู่ครับ ฉีดอยู่
ลางเทื่อฉีดแล้วข้าวตาย ลางเทื่อแม่พ่อ เป็นสีแดงส้มๆ แม่พ่อ
เออ มื้อนี้ก็ไปฉีดให้ แต่พ่อใหญ่เพิ่นมาอยู่ <laughs>
โอ้ ปิดดังอย่างดีเลยแม่นบ่พ่อ
แม่น แม่นครับ
แสบดังหมดแล้วพ่อ <laughs> เสียงหยังเนาะ
ยาถ้าให้มันเข้าตายก็ใส่ไอ้ มันมีอัน ใส่แฟซ่านำ
อ๋อ ครับพ่อ
ใส่แฟซ่าไปนำจักหน่อยหนึ่ง หยดสองหยดใส่เข้าไปให้มันเข้าบ่ตาย
อ๋อ แม่นอยู่ครับ นี่แหละครับ เอาพ่อ เลขลาวผมก็สิตามคือเก่าเด้อครับ มื้อนี้พ่อ <laughs> แต่ว่าคลิปนี้ขอตามเลขลาวก่อน เอ้อ เลขไทยก่อนพ่อ
เลขฝันเนาะครับเนาะ
ครับผม เลขฝันครับ
ฝันก็บ่ฝันหลายดอก อู๋นำชัยเอ้ย ฝันน้อยเดียว พ่อบ่เคยฝันยาว
ครับพ่อ รอบนี้พ่อฝันนี่เนาะ บ่แม่นแม่บ้านครับ
แม่น แม่น อันนี้อันพ่อไพบูลย์ฝันโดยตรงเลยครับ
ครับผม
สิเว้าให้ฟังเด้อ
ครับพ่อ
ฝันเห็นแม่ญิงคนหนึ่ง ไอ้คนรู้จักกันดอก
ครับพ่อ
นั่งอยู่สูงสูงพุ้นน่ะ
ครับ
นั่งแล้วเงยหน้าขึ้นเทิงฟ้าแหม
ครับพ่อ
เพิ่นหันหน้าขึ้นเทิงฟ้า แล้วเพิ่นก็ซี้ขึ้นไปหยังบุนี่ พ่อก็เหลียวขึ้นไป
ครับ
เออ ก็บ่เห็นหยังเด้ล่ะ อยู่เทิงฟ้าเห็นแต่โตลาวนั่งอยู่
โอ้ มาแปลกๆ ฝันเห็นแม่ญิงติพ่อ
แม่น แม่นครับ
เป็นผู้เฒ่าเด้เนาะพ่อ
ก็รุ่นพ่อนี่ละ อายุก็พร้อมกันกับพ่อนี่ละ เราก็เกิดพร้อมกัน
โอ้
เกิดปีเดียวกัน
ครับพ่อ
เอาว่าพ่อฝันจังซี่ยามใดนั่นบ่พลาดดอก
บ่พลาดบ่พ่อ
ข้างบนอย่างเดียวเด้อนี่ ฝันคือข้างบนอย่างเดียวเลยครับ
ครับพ่อ
คืออู๋นำชัยเห็น บอกว่าพ่อไพบูลย์ฝันนี่ งวดนี้คือมี 4 เด้อข้างบน
ครับพ่อ 4 ครับผม
4 ตัวเดียว 100 เปอร์เซ็นต์เลยครับ ต้องมาให้เห็นครับ 4
มีจับคู่ให้บ่พ่อ 4 ตัวเดียวนี่
มีครับ ชุดเดียวโคโลเลย อู๋นำชัย คือ 4004 เด้อ
<laughs> 4004 เนาะพ่อ
ครับ ครับ
โอ้
ฝันเห็นลาว บ้านเลขที่ลาว 00 แหม แม่ญิงคนนี้แหม
ครับพ่อ
บ้านเลขที่ลาว 100
100 อ๋อ ครับพ่อ
แต่ว่าพ่ออันว่า 400 เปอร์เซ็นต์ ก็ 4004 น่ะ
แม่นอยู่พ่อ 400
เป็นข้างบนเด้อ อู๋นำชัย ข้างบนอย่างเดียวครับ
อันสามตัวก็ 400 นี่เนาะพ่อ ลางเทื่อเนาะ
แม่นครับ นี่ล่ะ
โอ้ กันไว้ก็ยังดีเนาะพ่อ
04 40 ชุดเดียวนี่แหละครับ ข้างบน
ครับพ่อ นี่แหละครับ เอาแนวทางตัวเลขเนาะพ่อ งวดนี้เนาะ
ครับ จังใดก็มี 4 ครับ ข้างบน
เลขลาว
เอฟซีอู๋นำชัยนั่น
ครับพ่อ
ลูก 4 ได้เลยครับ
โอ้ ครับพ่อ เอาครับพ่อ เลขลาวนี่เฮ็ดเรียบร้อยแล้วเนาะครับพ่อ
เรียบร้อยแล้วครับ
ครับผม เดี๋ยวผมสิตามเด้อครับพ่อ ว่างอีกจักโมงครับพ่อ
ว่างอยู่ครับ ช่วงนี้ก็ว่างอยู่ครับ
ได้ครับพ่อ เดี๋ยวผมตัดคลิปหยังลงก็สิตามตุนด่วนเด้อครับพ่อ
ได้เลยครับผม ครับ ได้เลยครับ
เอา มีหยังฝากเอฟซีบ่ครับพ่อ
ก็ให้เอฟซีพ่อไพบูลย์น่ะอยู่ในช่องอู๋นำไชยเด้อครับเด้อ
ครับ
ก็ชุดเดียวนี่แหละครับ คือ 0440 เป็นข้างบนนะครับ เพราะว่าคำฝันนี่ แม่ญิงคนนั้นนั่งอยู่สูงสูง ตึกสูงสูงนั่นแหม
ครับพ่อ
คิดว่าบ่พลาดครับ คือ 4004 ตัวเดียวเด้อเอฟซีพ่อไพบูลย์อยู่ช่องอู๋นำไชยก็ให้ร่ำๆ
ครับ
รวยๆ เนาะครับเนาะ
ครับพ่อ ขอบคุณหลายๆ ครับพ่อ ให้พ่ออยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงเด้อครับพ่อ
ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอาครับ ผมก็ได้ตามแนวทางตัวเลขพ่อไพบูลย์ไปที่เรียบร้อยแล้วเด้อครับ เป็นเลขความฝันครับ พ่อเพิ่นกะฝันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะครับ ฝันบ่ค่อยยาวครับ พ่อเพิ่นมั่นใจครับ ฝันแบบนี้มาชัวร์ครับผม กะงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 68 เนาะครับ กะเป็นเพียงแนวทางตัวเลขครับ อยู่ที่ดวงเอฟซีทางช่อง แต่จั่งใดกะขอให้มันหมานทุกท่านเด้อครับผม ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ผมนี่เด้อครับ ผมกะสิสู้ต่อไปครับผม นี่แหละครับ นานๆ ไปกะสิดีขึ้นเรื่อยๆ เนาะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ ขอบคุณทุกท่านครับ เอา สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ต้องขอบคุณพ่อไพบูลย์ครับ ที่นำข้อมูลมาแบ่งปันครับ เดี๋ยวรอเบิ่งคลิป 4 นะครับ ถ้าแม่เอฟซีส่งแนวทางตัวเลขมาด่วนๆ ผมกะสิลงให้ครับผม นี่แหละครับ แนวทางตัวเลขหลากหลายเซียน หลากหลายสำนักครับ เอา รอเบิ่งครับ เลขวิ่งเศรษฐีใจดี งวดนี้สิมาตอนใด เดี๋ยวผมจะลงให้ครับ นี่แหละครับ ฝากติดตามตอนต่อไปให้อู๋นำไชยเด้อครับ เลขวิ่งเศรษฐีเนาะครับ เอา คลิปนี้ก็มีเพียงส่ำนี้ครับ เลขฝันวิ่ง 4 ครับผม หรือว่ารูด 4 บนเลยครับท่านผู้ชม เพิ่นก็จับคู่ให้ 4004 เนาะครับ เพิ่นฝันเห็นผู้หญิง เพิ่นก็ตีเป็น 4 เนาะครับ บ้านเลขที่เพิ่นก็เป็น 0 เพิ่นก็เลยตีไป 40 เนาะครับ นี่แหละครับ เป็นแนวทางตัวเลขครับท่านผู้ชม หลากหลายเซียน หลากหลายสำนักเนาะครับ จะเป็นเลขฝัน เลขคำนวณ เลขสูตรเนาะครับ ถ้าเป็นผู้เฒ่า ลางเทื่อก็ตีเป็น 9 นะครับท่านผู้ชม อันนี้อู๋นำไชยก็เว้าในคลิปซื่อๆ ครับ อยู่ที่เอฟซีจะลองเบิ่งบ่ครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็อวยพรให้ทุกท่านอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงครับ มันหมานนำกันครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ